บาท แล้วก็มาบวกยอด 22,000 นะครับ ก็คงจะเป็น 26,810 บาทนะครับ คือบ่งามใช่ปะ <laughs> อ้าว พอได้มีสิต่ออีกนะครับ หาเลขตัวสีงามกัน
เลขงวดสิมาเลขศูนย์นั่งอยู่เด้อ
พอดี 900 100 หา10หา20มานำเลยเด้อคุณ
เอาอีกแล้ว
ศูนย์หยังศูนย์หยัง
แม่เพราะว่ามันสิลง10คือเก่า
พ่อใหญ่ ยับเข้ามาใกล้ศูนย์หยังเหลือศูนย์หยังเหลือศูนย์หยัง
มันสิลง10คือเก่า
901เนี่ย
อ่า
กองสลากยันให้บ้านล็อก
เพราะว่ามันมาร้อยก็สิลง10ก็สิเป็น 910 บาทคือเก่า
เขาก็เลยเอา 019 907 906กันว่าเขาจะว่า 901นี่มันคือล็อกโพด
มา ขณะนี้นะครับ 26,910 บาทนะครับ
เลี้ยงเบิด
26,910 บาท
71ได้60 บาท
เอาเป็นเลขงามๆนะคุณแม่
แต่ทุน ไม่แดงเป็นผู้ใด
คือโยบา
ตัวใดก็ย้ำอีกด้วยครับบางหัน
นะครับ
ครับผมบอกอยู่
เราคงจะเนาะบวกเข้าไปอีก
บอกว่างานว่าตัวใด
งวดสูบเรื่องที่ผ่านมา
บวกสักวัน
งวดนี้เด้
หลาย
งวดนี้เด้
คาดว่าศูนย์สิยังอยู่
โอ้ศูนย์ยังสิยังอีกอยู่
จะไปฟันท้อง
เอาตัวใดเนาะใส่บาทนี่เนาะ
ถือเทียอยู่มันใส่
<laughs>
ผมบ่เลย
มาเลยเดี๋ยวลูกหลานสิเช็ค
ค่ายมันเขาเจ้าก็มาซื้อ 177 771
เขามาหลดเอาต่อยอดเอาทำบุญก่อน
717 บัดเขาเจ้ามาตัดซื้อสองตัวมันแค่71กับ17แค่นั้นนะ
เอาทำบุญ
อีตัง
มันก็ถือ
อีตังจะมาถือ
ไม่หลายตัวยังได้กันซื้อเป็น
เออคัน แล้วก็
แต่ของอย่าซื้อแต่ตัวตรงมัน77กับ
กินข้าวกินน้ำสักวันนะครับ
ไอ้ 17 ตรงนี้
งวด ยอดเงินบางหันเพิ่นได้150 นี่เนาะแม่นบ่คือจังไดก็
เดี๋ยวบวกมาเรื่อยๆ
ที่แรก 50 บัดที่
บวกมาเรื่อยๆ
810
ลงท้ายด้วย10
ฮะ
810
810 บาทนี่
แต่ว่าเอายอดที่แรกเนี่ยถือแล้ว
510
บอที่แรกนี่
1105 5
เอายอดที่แรกที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อ
50กับ 50กับ 40
150
อย่ามันเอาซุ่มต่อยอด
มันรักแปด
งานหยังก็แล้วแต่ ส่วนมากเสือเขายอดแรกเลยสิ
150งวดแรก
26,000
150
26,000 ปี
สุดที่แรกยอดเงิน150
ได้คูดหลังได้ถวาย
ครับท่านผู้ชมยอดเงินเนาะเพิ่นมาเฮ็ดประปามาก็150เนาะครับยอดเงินเนาะ
สองคนหลัง
150นะครับเด้อท่านผู้ชมวันที่16พฤษภาเนาะ
ดีว่า เที่ยงข้างของข้าง
150คือญาติธรรมสายบุญของเพิ่นก็
จมขึ้นมาทั้ง
หลายเนาะครับเนาะ
ห่วยแนวบ่เห็นเนี่ย
เก่า
คือที่มาเฮ็ดกุฏเฮ็ดหยังให้
โอ้ยก็ห้องน้ำครับอีหลี
มันก็ฮู้ว่ามันเป็นทางอย่างนี้แหละมันคือมันเปิดห้องเนี่ย
กลางเลยเนาะ
มันคือห้องพอดีเนาะก็ว่า
พอดีเดี๋ยวอยู่วางห้อง
เขามาแก้ใหม่มามันเกียดได้ดีเรียบร้อยแล้ว
ว่าคนทางเพิ่นอยู่ไปเฮ็ดไป เฮ็ดไป
บ่เห็นบ่อูรถ อยู่ เป้าโน้ตมันหอมไปเลย ไปสั่งอูรถขวางทางห้องน้ำให้มันหลังคาเปิด
ลมพัดออก
แนวมื้อนี้
ครับท่านผู้ชมก็ มาลุ้นนำกันเนาะวันที่ 16 พฤษภาคม150เนาะ
แนวมื้อนี้มินบ่ได้เด้ ลบหลู่บ่ได้
สวัสดีครับ
แน วบ่เห็น